สวัสดีครับ นิพลอุบล Channel ครับ เขากำลังต้นกลมครับ โอ้ย มาหยังอะลูกสาวล่ะ โอ้ คันแม่นเป็นหมาสิพานอยู่ ไปไสก็สิเอาไปนำได้อยู่ ขนาดมาป่าเขายังมานำอยู่ แมวจรครับ อยู่ไปอยู่มากันเลี้ยงอย่างดีแล้วล่ะ เฮ็ดหมันแล้ว เบิ่งครับผม หลังจากที่ตัดคันแทมันแปนรอบๆคันแท เพราะว่าโดนกัดหลายจุดคือกันครับผม ก็พยายามลงไล่ลงสำรวจครับ เอาเครื่องตัดหญ้ามาหมุนดูๆแหน่จักหน่อย เผลอๆหม่องหั้นสิแม่นอีกว่าจักนั่นนะ อยู่ในตรงกลางๆพู้นครับ น้ำเลิกครับนี่ น้ำระดับเลิกแฮงแล้วก็กอเขาใหญ่แฮง กข 6,000 เตี้ยครับผม น่าน 59 นี่ นี่ครับผมที่เด็ด ตรงที่ละ กัดใหม่ๆเมื่อคืนเลยครับผม นี่ กัดใหม่ๆสดๆเลย โอ้ ตรงที่ละครับผม เมื่อวานมาย่างบ่ทันเห็นเลยนี่ ตรงที่นั่น เขากำลังสิกลมแล้วครับนี่ คันแม่นอันนี้ก็จริงๆก็เข้าม่านแล้วเนาะนี่ นี่ครับผม มันก็กัดบ่ได้ประโยชน์หยัง กัดลำต้นถิ่มซื่อๆ ก็ต้องคอยมาดูแลเรื่อยๆล่ะครับผม เพราะว่าก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังจั่งค่อยมากัดแต่นาอยู่งานเดียวนี่ครับผม ข้างๆเพิ่นนี่ก็ปกติเลยล่ะ บ่มีหยังเนาะ แล้วก็ถัดไปทางพุ้นก็บ่มีครับผม บ่มีฮอยหนูกัด มันมากัดแต่อยู่ท่งนี่แท้ ข้าวหน่อยๆก็เอาไว้ให้กินแหน่เนาะ ก็คาดหวังว่าสิได้จักเกือบๆ 20 สอบนี่แหละครับผม สำหรับข้าวงานเดียว กินกาว่าพุ้นล่ะครับผม กินมันก็เฉลี่ยข้าวเปลือกเดือนละกระสอบเนาะครับเนาะ ส่วนข้าวเจ้าก็มีต่างหากอยู่ครับผม มีอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่พ่อเพิ่นปลูกไว้ครับ แต่นี่มันเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียว กข 6,000 เตี้ยครับ ก็คาดว่าสิได้จัก ถ้ามันเกิน 10 สอบมันก็กินได้ปีหนึ่งแหละครับผม สองคนกินเฉลี่ยข้าวเปลือกเดือนละกระสอบครับผม สำหรับสวนเกษตรผสมผสานครับผม ปลูกทั้งข้าวปลูกทั้งผักพืชผักทุกอย่างครับผมบักฮุ่งต้นกล้วยทุกอย่าง กอไผ่เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา <laughs> มีเบิดครับผม ก็ว่ากันด้วยเรื่องนี้แหละครับผมเนาะหนูนี่มันคงจะบ่เห็นโตมัน ส่วนวิธีกำจัดก็ ไปหาแนวทางครับผมไปหาอันนี้ก่อน ไปหาเพราะว่ามันบ่มีคลองมัน มันบ่เห็นคลองมันมันต้องเอา แนวดัก หรือว่าสิเป็นอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละที่ล่อมันมาครับให้มันได้กินอาหารแล้วล่อให้มัน เข้ามาในกรงในหยังได้จั่งซี้เนาะ มันว่าซั่นมันก็สิจักมันสิมานำกอใดอีกแล้วเนาะครับเนาะ มันก็กัดถิ่มไปเรื่อยๆมันก็เสียดายอยู่ได้ข้าวบักอย่างงามเลยครับผมมีแต่กอใหญ่ๆเนาะ ถึงแต่ละพุ่นนะโอ้ ก็ซ้ำว่าตายถิ่มซื่อๆครับผม เอาก็สิหาทางแก้ไขต่อไปเนาะครับเนาะ เนี่ยกอนี่ก็บ่แม่นนำไปอีกแล้วบ่นี่ ใกล้ๆกัน โอ้ยนี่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 ครับผมนี่ นี่ นั่น มันก็ รบกวนเขาไปเรื่อยแล้วแนวนี้เนาะครับเนาะโอ้เบิ่งติล่ะคุณนะ นี่ เบิ่งติล่ะครับผมโอ้ มันก็กัดขาดถิ่มลงไปซื่อๆ โอ้ เดี๋ยวต้องหาแนวมา ถ้าจับได้ก็จับได้โดยด่วนล่ะครับผมนี่ เพราะฉะนั้นเขาเสียหายแน่นอนเลย ผู้นี้บ่จับหนูบ่นี่สงสัยสิโตซ้ำกันพุ่นละคือ <laughs> คันหนูน้อยๆเสร็จแล้วนี่ ไว้คือกันกับหนูซิ่งหนูน้อยๆครับผม หนูใหญ่อาจจะบ่กล้าเนาะมัน เบิ่ง รูปร่างใส่กันแล้วคงบ่กล้าหรือว่าบ่ทันจังซี่นะครับผม